สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จอีกแล้วนะคะวันนี้หนูก็มีพระมาแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครสนใจปิดพระนะคะก็สามารถแอด LINE ID 0971397307 นะคะหรือว่าโทร 0971397307 ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะทุกท่านนะค่ะสำหรับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและนาฬิกานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยเนาะนี่ค่ะองค์ที่1นะแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมองค์นี้องค์ที่1นะคะองค์ที่1นะประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะองค์ที่1ประมาณนี้นะคะกั้นหายใจส่องเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมองค์นี้องค์ที่1นะคะปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะผ่านนะคะองค์ที่1นะต่อมาค่ะเป็นองค์ที่2นะคะองค์นี้นะนี่ด้านหลังมีตะกรุด5อันเลยนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะองค์ที่2นะคะมาค่ะประมาณนี้นะคะนี่นะคะองค์นี้ก็องค์ที่2นะคะปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะองค์ที่2ผ่านนะคะต่อมาค่ะเป็นองค์ที่3นะคะองค์นี้เลยนะนี่ค่ะสองหน้าแบบนี้เลยนะคะสมเด็จสองหน้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะองค์ที่3นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่3นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่3นะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่4นะคะ องค์ที่4ก็แบบนี้เลยนะคะสองหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้ามีตะกรุดนะคะ ด้านหลังไม่มีนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่4นะคะ องค์นี้องค์ที่4นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่4นะคะ คุณผู้ชม ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่4นะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นองค์ที่5นะคะ ท่านผู้ชมนะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีตะกรุด3อันแบบนี้นะคะ มีคาถาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันเลยเนาะ องค์นี้องค์ที่5นะคะ ท่านผู้ชมนะ มาค่ะ ดูเนื้อนะคะท่านผู้ชม มาที่ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ตะกรุด3อันเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม องค์นี้องค์ที่5นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่5นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่6นะคะ องค์ที่6นะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเนาะ องค์ที่6ค่ะ มือสั่นต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม องค์ที่6ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนมีเนื้อตะไบทองเล็กๆด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ ค่ะ องค์นี้ก็องค์ที่6นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่6นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็เป็นองค์ที่7นะคะ องค์นี้นะสมเด็จโตด้านหลังมีชฎาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ องค์ที่7เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่7นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่7นะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่8นะคะ องค์ที่8แบบนี้เลยนะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะพุทธซ้อนแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเนาะ องค์ที่8ค่ะ เนื้อโลหะนะคะ แบบนี้เลยนะ องค์นี้องค์ที่8นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะท่านผู้ชมนะ องค์ที่8ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่9นะคะ แบบนี้นะคะ สมเด็จทรงไกเซอร์เนาะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ หนักหนักๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่9นะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ องค์นี้ก็องค์ที่9นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่9นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่10เนาะ องค์ที่10นะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ ท่านผู้ชมนะ หนักๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่10นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเนาะ นี่นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่10นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่10นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่11นะคะ 11นะ ด้านหลังก็ชฎาแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ มีตะกรุด2อันข้างหน้านะคะ ด้านหน้านะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่11นะคะ มือสั่นนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะ นี่นะคะ องค์นี้ก็องค์ที่11นะคะ ปิดที่300บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2องค์500นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่11นะ ผ่านค่ะ ต่อมานะคะ เป็นองค์ที่12แบบนี้เลยนะคะ 12นะคะ นี่ค่ะ เน้นเก่าๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ เนื้อออกเรียบๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่12นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ 12 นะคะ ท่านผู้ชม ปิดที่ 300 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ 500 นะคะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 12 นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่ 13 นะคะ 13 นะคะ นี่ค่ะ สมเด็จทรงไกเซอร์เนาะ มีพลอยอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังมีตะกรุดแบบนี้ลงรักทองสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ องค์ที่ 13 นะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่ 13 นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ องค์นี้องค์ที่ 13 ปิดที่ 300 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ 500 นะคะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 13 นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่ 14 นะคะ 14 นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ 2 หน้านะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเนาะ องค์ที่ 14 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่ 14 นะคะ ปิดที่ 300 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ 500 นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 14 นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่ 15 นะคะ 15 นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีตะกรุด 2 อันแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ 15 นะคะ องค์นี้นะ สนใจองค์ไหนมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้องค์ที่ 15 นะคะ ปิดที่ 300 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ 500 นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 15 นะ ต่อมานะคะ เป็นองค์ที่ 16 นะคะ 16 แบบนี้เลยนะคะ สมเด็จทรงไกเซอร์มีพลอยสีเหลืองแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ 16 นะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่ 16 นะคะ ปิดที่ 300 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ 2 องค์ 500 นะคะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 16 นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่ 17 นะคะ 17 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ องค์นี้ขออนุญาตปิดที่ 400 บาทนะคะ 400 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ 17 นะคะ ดูเนื้อเก่าๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังขององค์ที่ 17 นะคะ องค์นี้ปิดที่ 400 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ทุกท่านนะ ผ่านนะคะ องค์ที่ 17 นะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์ที่ 18 นะคะ 18 นะ นี่ค่ะ องค์นี้ก็ขออนุญาตปิดที่ 400 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางเช่นเดียวกันนะคะ ทุกท่านนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเนาะ องค์นี้องค์ที่ 18 นะคะ 18 นะ มือสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ หนูพยายามกั้นหายใจแล้วจริงๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ กั้นหายใจส่องนะคะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่18นะคะ 18นะคะ ด้านหลังดูด้านหลังนะคะท่านผู้ชม ค่ะ องค์นี้ก็องค์ที่18นะคะ ปิดที่400บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะท่านผู้ชมนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบที่องค์ที่18นะคะ ถ้าใครสนใจปิดพระนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID 0971397307 นะคะ หรือว่าโทร 0971397307 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกท่านนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ขอบคุณนะคะ